สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นาพามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ <laughs> ไปค่ะ ไปเก็บเห็ดกัน ไปลุ้นกันค่ะว่าจะหมานบ่หมานวันนี้ <laughs> ก่อนไปเก็บนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะ <laughs> ฝากช่องน้องใหม่นะคะ พามาเก็บเห็ดค่ะวันนี้ไปค่ะนะเห็นไว้แล้วนู่นสองดอกค่ะ นี่ค่ะ หนึ่ง นี่ค่ะ โดนไอ้นี่แทะหัวแต่ก็ดีค่ะ เก็บใส่ตาไว้ก่อน มันค่ะ ไปค่ะ ไปต่อ นี่ค่ะ ดอกกำลังตะมุตะมิกำลังขึ้นก็มีค่ะ นี่ค่ะ ต้องมองดีๆค่ะ มันงั้นไม่เห็น ไปค่ะต่อ เพื่อนเตะแล้วค่ะ เขามองไม่เห็น เขาเดินมาเขาก็เตะไปเลย นี่ค่ะ สองดอก นี่ค่ะ โอ้ตรงนั้นดอกนึงที่มีอยู่นั่น แต่ว่าขาวอยู่นะคะ ขาวเจาะเลย มันเพิ่งออกอะค่ะ ถ้ามันออกมาอย่างนี้แล้วมันแรงอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว ไม่งามแล้วค่ะนี่ แต่ก็รอยคนเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ดอก อยู่ นี่ค่ะ เพิ่งได้เท่านี้ ไปค่ะ มองต่อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมองก่อน เผื่อเจอมาอีก นี่ค่ะ โอ้ย นี่ดอกค่ะ หลบป่าอยู่นี่ อุ้ยนู่นดอกค่ะ ข้างในนู่น เดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะ นู่นค่ะ นั่งเห็นว่านู่น นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอ้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวมองดีๆก่อน เผื่อมีอีกค่ะ มันชอบออกตามป่าอย่างนี้ค่ะ โอ้ย นั่น นั่นค่ะ เห็นยังเพื่อนๆ นั่น โอ้โห เอายากขึ้น ข้างในนะคะ นี่ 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 ไอ้ มีอะไรกินไปแล้ว โอ้ย นี่ค่ะ ได้สามดอก ได้สามดอกค่ะ ตัดขาไปเลยค่ะ เห็ดไม่ค่อยเยอะ ดอกสวยอยู่ค่ะนี่ อุ้ย เหลืองนี่ค่ะ ตัดออกไปเลย นี่ค่ะ สามดอกติดนั่น โอ้ย เห็ดบ่ค่อยออกแล้วค่ะ ฝนมันแรงไปอีกแล้ว ฝนแรงอย่างเงี้ย เห็ดจะแบบด้านหมดเลยค่ะ ไปค่ะ ต่อ นี่ค่ะ โอ้ย เจอดอกน้อยนี่ดอกนึงค่ะ แสดงว่าเขาเอาไปแล้วเนี่ยค่ะ เห็นรอยตัดอยู่ โอ้ย เพื่อนๆ นู่นค่ะ เดินมาตั้งไกล เห็นแล้วนู่นค่ะ ไปค่ะ เก็บ นี่ค่ะ อุ้ย ทำหัวหักอีกแล้ว สุวรรณา สี่ดอก หนึ่ง สอง นี่ค่ะ สาม ดอกกำลังที่นี่เลยค่ะ อุ้ย ทำหัวหัก โอ้ย นี่ค่ะ นู่น ส่องอีก ส่องอีก นู่นค่ะ เดี๋ยวค่อยตัดขาค่ะ โอ้ ได้หลายดอกอยู่ค่ะนี่ ไปค่ะ ส่อง นี่ค่ะเพื่อนๆ นากำลังจะเดินกลับรถ ไม่เจอกลางทางเนี่ย แวะจนได้ค่ะนี่ ไปค่ะ จะกลับบ้านแล้ว ยังมาเจออีกอะค่ะ วัยรุ่น นี่ค่ะ นี่ดอกค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ดอกดำปี นี่ค่ะ นี่ดอกนึง ไปค่ะ นู่นค่ะเพื่อนๆ เดินไปเดินมาเกือบเตะมันเลยนี่ นี่อีกดอกนึงค่ะ ว้า ดอกเบ้อเร่อเลย ไปค่ะ ต่อ นี่ค่ะ สองดอกเลย ส่องค่ะ ส่อง อันนี้ใช่เปล่า ตุ่มๆ อ๋อ ใช่จริงด้วยค่ะ นี่ นี่ค่ะ เพื่อนๆ เกือบเดินผ่าน เห็นอยู่ โอ้ย ดอกเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ออกตามป่านี่ นี่ ใส่ค่ะ ใส่ นี่ กะจ้า ไปค่ะ ต่อ นู่นเพื่อนๆ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ โอ้ย โอ้ย เอามีดแคะก่อนค่ะ ออกบ่ได้ แน่นตึกเลยค่ะ นี่ โอ้ กระเด็นเลย สองค่ะ นี่ค่ะ เห็นยัง โอ้ย โอ้ย ทิ่มมาเลย ตายห่าหักเลย มันแข็งค่ะ โอ้ หลายดอกค่ะ กัดไปเลย นี่ค่ะ โอ้ย เห็ดกำลังออก ฝนก็มาแรงซะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ กำลังตะมุตะมินี่ค่ะ รีบ น่าจะรีบไปเหมือนครูวันนี้ไปประชุมค่ะ มาตอนเช้า โอ้ย ดอกนี้เน่าค่ะ นี่ นี่ ดูสิ ตุ่มมุมนี่ อ้าย เน่าหมดค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ นู่นค่ะเพื่อนๆ โอ้ย จะกลับ จะกลับ เจออีกแล้วค่ะ สองดอกค่ะ นี่ นี่ค่ะ ส่องเลยสิ ไป นี่ค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ นาจะเขี่ยให้ดูมันนูนนี่ค่ะ ใช่จริงๆอ่ะ มันนูนๆแล้วใช่เลยค่ะ นี่ ดอกเบ้อเร่อเลย ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มันนูนอยู่นะคะ นาเขี่ยนี่ค่ะ นี่ เพื่อนๆ โอ้โห ดอกเบ้อเร่อเลย โอเคค่ะ โอ้ย มาอย่างตรงนู้นดอกนึง ทันปะนี่ เฮ้ย เห็นไหมคะ มันออกตามกอหญ้านี่ นี่ นี่ค่ะ เหยียบเหยียบอะ เฮ้ย นู่นค่ะเพื่อนๆ เห็นยัง โอ้ย ตรงนู้นดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ตะกร้าก็เต็มค่ะ นี่ค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลย นี่ ป๊าด โอ้โห แน่นค่ะ แน่นค่ะ นี่ โอ้โห ไม่มีเวลาตัด เดี๋ยวตัดที่บ้านค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ กำลังจะออก โอ้ย มันก็เจอเรื่อยเลยค่ะ นากำลังจะกลับ จะกลับ เพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้ย งัดเลยค่ะ ไม่ไหว ยกไม่ทัน มีแล้วมั้งคะ ไป เอาละค่ะเพื่อนๆ วันนี้นาพามาเก็บเห็ดตอนเช้านะคะ ขาเข้าไม่ได้เห็ดเลยค่ะ ได้ตะมุตะมิ ตอนขาออกเดินมากะจะกลับแล้วค่ะ <laughs> เจอเห็ดเต็มตะกร้าเลยค่ะ เดี๋ยวนารีบด้วย แล้วนาจะไปเหมือคอมมูนค่ะวันนี้ <laughs> ก็เลยเก็บใส่ท้ายรถแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาที่บ้านค่ะ กลับมาจากคอมมูนเลยค่อยตัดขาค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลด้วยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ